ไปรับจ้างตักเครื่องกับเอื้อยนาง
รับจ้างซักเครื่อง
อันนั้นบ่ได้กินอันนั้นก็ ฮ้ายขึ้นเสียงดังใส่เด็กน้อยเขาย้านเด็กน้อยนะ
เออ
พ่อ
โดยโดย
แม่ก็บางเทื่อก็ บ่ได้กินอะมึงสิไปไสก็ไปฮ้องใส่เขาแล้วเขาก็บ่ติดติดเหล้าเลยแบบ เมามาแล้วมักเอามีดแทงประตูนะประตูก็เป็นแบบนี้นะ แทงให้เด็กน้อยเห็นมีดแหลมๆนะเขาเห็นแล้วเขาก็ย้านเลยพาน้องออกมา
เออ โดยโดย
แม่นอันนั้นอยู่กับเขาแฮ่งสิเห็นหลายกว่านี้แฮ่งสิอันนั้นกว่านี้เป็นปมด้อยในใจส่ำนี้ก็พอแรงแล้วหั้นนะเป็นปมด้อยในใจของเด็กน้อยเขาใหญ่มาเขาเป็นคนมีความคิดและมันอยากออกแบบ
แม่น
คือเด็กน้อยปัญญาอ่อน
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมาพบมาพ้อ กับบ่าวภามีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวภามีมาแต่อันบ้านธาตุเนาะพี่น้องเนาะ พอดีแนมเห็นแต่ไกลพี่น้องเอ้ยคือสิแม่นน้องนางเนาะกับ น้องฝนบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาพากันมาแต่ไสพี่น้องเอ้ยผู้ พากันย่างมาแต่พุ่น ก็เลยว่าจอดรถถ่ายคลิปเพิ่นก่อน พากันย่างมา สองพี่น้องพี่น้อง พากันมาไอ้ไสเด้น่ะเนาะ
มาแต่ รับจ้างซักเครื่อง
อืม โอ้ มาไอ้ไสก็ล่ะ
มาแต่รับจ้างซักเครื่อง
โดยสบายดี เออ
ไปแต่เช้าพอหากะมาหากะแล้ว
ใส่กรุ๊ปมาพี่น้องเอ้ย
โดย
เอาเห็นว่าที่แรกว่า สิบ่ได้เข้าไปเพราะได้เห็นพากันย่างมา
โดย
ว้าพากันมาไอ้ไสก็อีหละบอกน้ำบ่าวเบิ่งดูน่ะ
โรงเรียนมข.พู้น
มาแต่โรงเรียนมขผู้ไปรับจ้างตักเครื่องกับเอื้อยนาง
รับจ้างซักเครื่อง
โดย
เบิ่งพี่น้องเอ้ยเกิบก็ได้ ขาดเบิดแหละเนาะ
โดย
เออไกลเติบเนาะอีหล่ะเนาะ
โดยย่างไปแต่เช้าพู้นเพิ่นโทรมาบอกเพิ่นว่าบ่มีรถมารับข้อยย่างมาได้บ่ก็เลยไป
เออ
ไปก็ดีกว่าบ่ได้ได้70,000
70,000
โดย
ย่างมาพี่น้องเอ้ยประมาณจักลักหะละย่างมาฮะ
บ่ว่าแล้วก็ไกลเติบอยู่ ลุ่มพู้น
โดยบัดนี้สิพากันย่างเมื่อบ่บัดนี้
แม่น พอดีเห็นอันบ่าวพามี
เห็นแต่ไกลคิดว่าน้องนางพี่น้องเอ้ย เออเมื่อยบ่ล่ะย่างนะ <laughs> เมื่อย เออพี่น้องเอ้ยได้ 70,000
โดย โดย
เครื่องหลายเติบบ่หะล่ะ
สามกะตา
สามกะตา
โดย
สามเข่งบ่
แม่นสามเข่งสามเข่งใหญ่
มาแต่รับจ้างซักเครื่องเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
โดย เอา
ไปซะอ้ายสิเข้าเมื่อส่งปะ
โดย
โดย เออพี่น้องเอ้ย โอ้ มาแต่รับจ้างซักเครื่องพี่น้องเอ้ย น้องมุกเพิ่นไปเฮียนบ่ล่ะ
แม่น ไปโรงเรียนแต่เช้า
ไปสิล่มน้ำมานี่แหละพี่น้องเอ้ย กินข้าวเช้าแล้วบ่ฝน
กินแล้ว
ได้หยังกินหั่นล่ะ
ได้อันนั้นกระต้มเห็ด เจ้าเกตาจะเอาเข่าหอมให้
โอ้ เพิ่นเอาอันของกินให้
โดย
ทีแรกบ่าวก็มาซื้ออันสิไปซื้อแนวกินอยู่บ้านธาตุว่ะ พอดีพ่อเพิ่นพี่น้อง ย่างฝนตกบ่ล่ะคืนนี้ฮะ
ตกน้อยหนึ่ง
ทางเปียกพี่น้องเอ้ย
ตรงนั้นหนึ่งกระเต้า
ว่าจังไดก็ล่ะ
ตรงนั้นหนึ่งกระเต้า
ตกหน่อยหนึ่งแล้วก็เซา พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้มาพ้อน้องนางเพิ่นถ่ายให้เบิ่งแบบบรรยากาศสดๆเลยพี่น้อง บ้านไซบุญก็เปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะพี่น้องเบิ่งมีแต่เรือนหลังงามพี่น้องเอ้ย อ้ายวานนี่บ่ได้เข้ามาซ้ำน้องนางเอ้ย เพราะว่าอันลมแฮงพี่น้องวานนี่บ่าวพามีบ่ได้เข้ามา
วานนี้เฮาก็ไปรับจ้าง
โอ้
ออกไปไสก็บ่ได้
โดย และพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่บ้านสายบุญนี่แหละเนาะแถวเฮือนหมอทงพี่น้อง บ่ได้หัวบ่เฮือนน่ะอีหล่ะบ่อนนอนคืนนี้
บ่ เพราะว่ามันตกบ่แรงปานใด คันตกแรงก็รั่วอยู่
ฮอดเฮือนแล้วบาดนี้ ว้าเสียงเบรกรถ โดยแม่สบายดี
โอ้ยสบายดี
<laughs> มาพอดีพ่อน้องนางเพิ่นในทาง
บ่
ที่แรกก็ว่าบ่ได้เข้ามาดอก <laughs> โดยมาเวียกน้อยๆหนึ่งบ่เห็นเพิ่นมา
เออ แม่นนางก็เป็นผู้โชคดีแล้วบ่ได้หยังเนาะ
<laughs> โดย มาแต่ซักเครื่องเพิ่นว่า อุ้มแมวเบิด กินน้ำก่อนก็ได้เด้ออีหล่าเด้อ เมื่อยกะ เพิ่นย่างมาบ่ไกลๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย มาแต่ไส
มาแต่ตักเครื่อง
ซักเครื่อง
มาแต่ซักเครื่อง มื้อเช้านี่อีหล่าไปจักโมงเช้านี่
บ่จักโมงฉันบอก
จักโมงซ้ำ
บ่จักโมง
บ่ฮู้โมงบ่จักโมง
เออ ไปแล้วเฮ็ดจั่งใดเจ้าเฮ็ดหยังแหน่ช่วยเอื้อนางคะ
ไปหาเก็บเครื่องมาให้ยานาง
เออ อันนี้รับจ้างนี่เป็นเรือนคนบ่อีหล่ะหรือว่าแนวใด
แม่นเป็นเรือนคน แบบว่าเรือนเขามีลูกน้อยลูกหยังหั้นนะแล้วเขาบ่มีเวลาซักหั้นนะ
เออ
เขาก็เลย
แบบเพิ่นไปเวียกแล้วบ่มีเวลาซัก
แม่น
เจ้าเคยไปรับจ้างอั่นซักเครื่อง
แม่น
อื
ก็เลยโทรมาบอกแล้วก็ไป
ม โดย
เขาไปเวียกก่อนแล้วก็เพิ่นบ่ได้เข้ามารับก็ย่างค่อยย่างไป
โดย นี่แหละพี่น้องเอ้ยคันบ่าวพามีบ่มาพ้อก็ คือสิบ่รู้เนาะว่าเลาอั่น ไปซักเครื่องพี่น้องเอ้ย
โดย
ไปสองพี่น้องมื้อนี้น้องมุกไปเรียนบ่
แม่นไปโรงเรียน
เอ อ
วันคานนี่ก็ได้ไปโรงเรียน
โดย แต่ก็บาปพี่น้องเอ้ยผู้น้อยๆนี่ก็ย่างเนาะ
โดย
บ่ไกลๆหนึ่งเด้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามขก็แถวเรือนบ่าวพามีพู้น
โดย
เพราะว่าน้าบ่าวบ่ได้มาทางเจ้าย่างมาหั้นข้อยมาทางใหญ่
โดย
ทางใหญ่มันสิสบายกว่าพี่น้องเอ้ย
โดย
มาก็เลยพ้อลาวสองพี่น้อง เมื่อยอยู่บ่อีหล่ะ
เมื่อ
เออท้ออยู่บ่
โดย
ท้อแล้วเฮ็ดจั่งใดท้อน่ะ เราต้องเฮ็ดแนวใดน้าบ่าวเคยบอกเจ้า
สู้ๆอ้าว
สบายดี
สู้ๆน้าบ่าวบอก
<laughs> ต้องสู้
ต้องสู้เด้อ
โดย
เอ
โดย
อ น้องนางเด้ซะ
โดย
เป็นแนวใด
ก็เมื่อยแหน่แต่พอเห็นเงินก็มีแรงหน่อยหนึ่ง
เมื่อยแหน่พอเห็นเงินนี่ก็มีแรงน้อยหนึ่งเมื่อยแหน่แต่ก็สู้บ่
โดย โดยแต่ก็สู้
คือเพลงเนาะ
เมื่อยแหน่แต่ก็สู้
เออพี่น้องเอ้ย แม่ย่าเพิ่นพันอันน่ะให้ไก่เนาะพันลำมันบ่
ยำมัน
เอ
มันไปเก็บตามคูหั้นแหละตัวเขาเจ้า
อ โดยโดย
เอาไว้ให้ไก่
นี่แหละพี่น้องเอ้ย ขาดที่พึ่ง ขาดเสาหลักเนาะ ขาดเป็นหลักเป็นแหล่งพ่อแม่
โดย
ต้อง โดดเดี่ยว
โดย
เคสคือเคสน้องนางพี่น้องเอ้ยบ่าวพามีมีแต่บ่าวพามีเข้ามาเนาะ
โดย
มันบ่เป็นเคสที่ว่ามีกระแสเนาะมันเป็นเคสที่ว่ามันยังบ่ใหญ่เว้าแล้วก็พี่น้องอยากให้พ่อแม่พี่น้องเนาะสนับสนุนเคสน้องนางพี่น้องเอ้ย
โดย
อีต้นบ่าวพามีบ่ต่างหยังกับน้อง ของบ่าวพามีพี่น้องเอ้ย กับผู้น้อยๆนี่ก็รู้จักความแท้เดะพี่น้องเอ้ย เออ บ่ได้ซื้อขนมบ่อีหล่ะไปล้างถ้วยมื้อนี้
บ่
บ่เอ
สิเอามาไว้ซื้อของกินแลง
อ เจ้าสิซื้อหยังเงิน70เจ้าสิเอาไว้ซื้อหยัง
ตึกขนม
ซื้อขนม เออ <laughs> เออ แล้วจักหน่อยบ่าวเมื่อบ่าวสิเอาเงินให้ซื้อเด้อ
โดย
เออ บ่ได้ซื้อหยังบ่อีหล่ะเคยซื้อขนมให้น้องอยู่บ่
บ่เคย
บ่เคย
โดยเพราะว่ามันต้องได้ไว้ซื้อของกิน
เออ
ไว้ซื้อข้าว ข้าวนี่ก็ยังบ่เบิดเดะ ตัวเพิ่นเอามาช่วย
โอ้ที่ว่าสาวบุญบ้านเฮาเพิ่นเอามาให้หั้นบ่
โดย แล้วก็เอาไว้ซื้อของกิน
เออ เอาไว้ซื้อของกิน
โดย
ต้องไว้แห่นำเนาะแห่ในถุงแหน่พี่น้องเอ้ย
โดย
คือน้องนางก็เราต้องไปหารับจ้างแต่ละมื้อ
โดย
ในคันไปในเมืองนี่ก็แบบเฮ็ดแนวใดไปอีหล่ะสมมุติว่ามีงานแบบ อยู่ในเมืองแบบซี้นะถ้าว่าเพิ่นบ่ได้มาเอา
ก็แบบหารถคนรู้จักไปส่ง
อื
เพราะว่าเราบ่มีรถเดะ
ม
เฮ็ดแนวใด
โดยโดย
คันว่าว่าซั้นก็ เบิดทางออกอีหลีก็บอกเพิ่น หาคนอื่นมารับก่อนได้บ่หั้นนะ
โดย
เพราะว่าคันซั้นเราก็ไปบ่ได้ เราบ่มีรถ
เพราะว่าน้องเพิ่นอยู่แถวเขตบ้านธาตุเนาะพี่น้องและบัดนี้ มันก็ห่างจากตัวเมืองมาเนาะ
โดย
เออแล้วมันก็จะหาลัดรถก็ยากเดะ
โดย
นอกว่าเจ้าไปออกลัดรถอยู่หลัก12หรือว่าหน้ามขใหม่
แม่น
เออมันจั่งอัน
ไกลเติบ
ไปได้พี่น้องเอ้ย
โดย
อืม อะไรพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็สู้ชีวิตอีกคน
โดย
วานนี้บ่ได้ไปบ่อีหล่ะ
บ่
เออเป็นอะไรวานนี่
มันลมแห้ง
ลมแรง
โดย
อยากให้ผู้น้อยๆนี่นะเว้าเก่งๆพี่น้องเอ้ยเนาะเออลมแรงแลพากันเฮ็ดเวียกเรือนบ่อีหล่ะวานนี่
โดย
เฮ็ดหยังแหน่หาบอกป้าลุงเบิ่งดู
บางเทื่อไอ้นางก็ให้ บางเทื่อไอ้นางให้ไปล้าง
เออ
เก็บถ้วยล้างถ้วยบอก
โดยโดยคืออันนี้เวียกบ้านเนาะน้องเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกเรือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เราก็
มื้อ ตอนเจ้ายังบ่มามื้อนั้นหาเฮาก็ไปเอาข้าวแห้งไปเกลือไก่
เอาข้าวแห้งไปเกลือไก่เออเจ้าคือได้เวียกแท้อีหล่ะ
ได้เวียกเบิด
ไผ
ย่าบอกอีนางบอกให้เฮ็ด
ต้องสอนให้มันเป็น
เออ
หัดเขาแต่น้อย
เออๆๆ
เขาก็เป็นเลย
เพิ่นบอกเจ้าว่าแนวใดเอื้อยเจ้าบอกเจ้าแต่ละมื้อหั้นอีหล่ะ
เราบอกว่าไปล้างไปเก็บถ้วยต่ออยู่หมุกไป
เออ
แล้ว ย่าไปเขาไปหางานในห้องเราก็บอกว่าไปเกลือไก่แน่
ไก่แน่ เกลือไก่
เออ
เอาข้าวเกลือไก่ ไก่วน
อันนี้คือเอื้อยสอนเพิ่นว่าแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ค่ำมาแล้วไก่วน โดย
เอื้อยกับแม่ย่าสอนให้เฮ็ดเวียกเนาะอีหล่ะเนาะ
โดย
อืม เจ้าคือรู้แท้ล่ะ
<laughs>
<laughs>
สอน
เออพี่น้องเอ้ย
คันหัดแต่น้อยก็เป็นแต่น้อย
หั้นแหละเนาะ ปานน่ะรู้จักความส่ำนี้พ่อแม่ก็ยังบ่อันนั้นพี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ก็บาป ຢູ່ໄປກັບເອື້ອຍກັບແມ່ຍ່າ
ໂດຍ.
ສາມສີ່ຄົນ ມີແຕ່ແມ່ຍິງເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ສາມພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ມາເລີຍບໍ່ນ້ອງຫະອີ່ຫຼ້າ?
ບໍ່ ຍັງບໍ່ເຫັນມາ. ໂທຫາກໍມີແຕ່ປິດເຄື່ອງໃສ່.
ກໍຢ່າແຫຼະ ບໍ່ຕ້ອງວົນນຳເຂົາດອກນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ຫາກິນໄປດີແຫຼະ ທີ່ວ່າເຂົາບໍ່ມາແບບມາແກມເຮົາຫັ້ນນະ ເຂົາບໍ່ມາອັນເອົາຫັ້ນເອົານີ້ນຳເຮົາຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ກໍປ່ອຍເຂົາ.
ໂດຍ.
ເອົາລະເນາະ ປ່ອຍໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍດີແລ້ວທີ່ວ່າເຂົາບໍ່ມາວົນ ພໍ່ແມ່ກໍຊ່າງເຂົາເນາະ ເພາະວ່າຖ້າວ່າເຂົາມາວົນແຮ່ງຊິລຳບາກນ້ອງເອີຍ ແຮ່ງເຈົ້າຊິຄິດຫຼາຍ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າພຽງເຈົ້າຫາແຕ່ລະມື້ ມື້ລະ 50-60 ມັນ 50-60 ກະ ເບິ່ງເດີ ມື້ນີ້ລາວໄດ້ປະມານ 100 ກວ່າບາດເນາະ.
ໂດຍ.
ແລ້ວຖ້າວ່າຕີເປັນເງິນໄທພີ່ນ້ອງ 100 ກວ່າບາດນີ້ແຫຼະ ປະມານ 110 ບາດນີ້ແຫຼະເນາະ 110 120 ນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່ານ້ອງລາວກໍເລືອກບໍ່ໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕ້ອງສູ້ ຕ້ອງດີ້ນລົນເນາະ ເພື່ອຄອບຄົວ.
ໂດຍ.
ກໍຍັງດີທີ່ວ່າຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຊ່ອຍເຂົ້າມາທາງອັນແມ່ບຸນມາເພິ່ນເນາະ ຕອນນັ້ນ.
ໂດຍ.
ກໍຍັງຊື້ແນວຢູ່ແນວກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ ບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາ ຄືເຮົາເຫັນແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າກະບາບ.
ເມື່ອຄືນນີ້ດີແຕ່ຝົນຕົກບໍ່ແຮງປານໃດ ຕົກແຮງກະຫົວ.
ເບິ່ງ ສ່ອງເຫັນຮອດດາວພີ່ນ້ອງ ສັງກະສີ ຄິດງໍຢູ່ ຝົນຊິຕົກເນາະອີ່ຫຼ້າເນາະ.
ໂດຍ. ລົມມືຢູ່ເລີຍ.
ຝົນຕົກ ມີແຕ່ຜ້າຕັ້ງໜ້ອຍດຽວນີ້ບໍ່ຊະນ້ອງ?
ແມ່ນ ຜ້າຕັ້ງໜ້ອຍດຽວ.
ບັດຕໍ່ໄຟນຳອັນຍາຍເກສານີ້ ເພິ່ນເອົານຳແບບໃດອັນນີ້?
ເພິ່ນຊິສົ່ງບິນມາໃຫ້. ສົ່ງບິນໄຟມາໃຫ້ແລ້ວ ເດືອນນີ້ 70 ປາຍພັນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຈ່າຍຊ້ຳ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ຈ່າຍ.
ໂດຍ. ເພິ່ນສົ່ງມາໃຫ້ວານຊືນນີ້ ຍັງບໍ່ໄດ້ເບິ່ງບິນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເບິ່ງແລ້ວກໍຍັງບໍ່ໄດ້ເອົາໄປຈ່າຍ ເພາະວ່າມັນບໍ່ແມ່ນຍາມຮ້ອນ ແລ້ວມັນບໍ່ຮອດແສນຫັ້ນນະ.
ໂດຍ ແມ່ນ.
ຍາມໜາວພັດລົມເຮົາກໍບໍ່ມີເດ້.
ໂດຍ.
ມີພັດລົມອັນດຽວກໍບໍ່ໄດ້ເປີດ.
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ໃຊ້ແຕ່ໄຟກັບ
ໄຕ້ເນາະ.
ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໄດ້ນ້ຳໄວ້ໃຊ້ ໄວ້ລ້າງຖ້ວຍລ້າງຊາມໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ແມ່ນ ແມ່ນ. ດອກໄຟຈັກດອກລະຢູ່ເຮືອນນີ້?
ສອງດອກ ສອງດອກ ສາມ ທັງຄອກໄກ່.
ເບິ່ງມັນກໍຮົ່ວລຸຜຸພັງໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າກໍຢູ່ທີ່ຂອງເຂົາຫັ້ນແຫຼະເນາະ ຄັນວ່າຊິເຮັດແໜ້ນໜາ ອັນນີ້ກະເຝົ້າສວນມັນໃຫ້ເພິ່ນ ເພິ່ນຊິໄລ່ອອກຢູ່ໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ເພິ່ນກໍໃຫ້ຫາບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາຢູ່ ລາວກໍໄດ້ ພຸ້ນເນາະ. ຝົນຕົກນີ້ຮົ່ວເບິດແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
แนวว่าไม้เพิ่นสังกะสีเพิ่น อันนี้แล้วเขาก็ให้รอให้ลาวอันออกอยู่พี่น้องเอ้ย จากที่เขานี่ เขาสิมีคนใหม่มาแทน
โดย
เว้าแล้วก็มันเป็นบ่อนพักเซาของคนเฮ็ดเวียกนะนี่เนาะ
โดย
แต่ว่าคันเฮาสิอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งก็อยู่บ่ได้
แม่นอยู่บ่ได้ มันก็พอส่ำนั้นเด้แต่ก็อยู่ไปก่อน
แม่นแม่น
โดย
ไตบาปพี่น้องเอ้ย ชีวิตคนเฮาบ่คือกันเนาะล่ะเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย อยากให้ทุกท่านเนาะพิจารณา ถ้าว่าเบิ่งคลิปก็อยากให้กดไลค์กดแชร์ออกเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย
น้องนางเพิ่นเศร้าๆพี่น้องเอ้ย
เมื่อย
เมื่อย
โดย
เมื่อยแต่ก็สู้เพื่อน้อง
โดย
แต่กี้ยังว่าอุกเนาะนำผู้น้อยอันนั้นหาอันซื้อนม
โดย แต่ก็เดี๋ยวนี้ก็ยังอุกอยู่หั้นนะคิดนำน้องแหน่
แม่นหั้นแหละ
นอนก็บ่อยากหลับปานใดเพราะน้องเราเอามาแล้วหั้นนะแต่ผัดยังได้กลับเข้าไปอยู่ในหั้นคือเก่า
จะสิเป็นแนวใดเนาะ
แม่น แต่ว่าเมื่อยคิดนำน้องอยู่สิเป็นแนวใดจักเขาสิเฮ็ดแนวใดกับมัน มันคนน้อยๆเนาะเกิดมาบ่ได้รู้สารู้สีหยังนะ
แม่น
สิเขาสิเฮ็ดแนวใดให้ก็บ่จัก
ผมเป็นตาแพงเนาะกำลังสิใหญ่สิเกิดสิใหญ่พี่น้องเอ้ย
โดย
บัดนี้เพิ่นกลับเมืออยู่นำพ่อแม่นั่นก็โอ้ยจักสิว่าแนวใด
โดย
คิดฮอดอยู่บ่พ่อกับแม่อีหล่ะ บ่คิดฮอดเลยคิดฮอดไผซะแรงที่สุด
มันมาวิว
No.
คิดฮอดแต่น้อง ย้านเพิ่นบ่
ย้านเขาเฮ็ด
เพิ่นย้านบ่หาน้องนางน้องจะแต่ละคนเลาย้านบ่ย้านพ่อแม่บ่
แนว แม่นเพราะว่าแบบเขาใหญ่มาแล้วเขาอยู่แต่กับเรานะเราคอยเว้าคอยสอนเอาแล้วเขาก็บ่ติดเลยบ่ติดเลยพ่อกับแม่นะ
โดย
แบบพ่อก็บางเทื่อก็เมาอันนั้นบ่ได้กินอันนั้นก็ร้ายขึ้นเสียงดังใส่เด็กน้อยเขาย้านเด็กน้อยนะ พ่อ
โดย
แม่ก็บางเทื่อก็บ่ได้กินอะมึงสิไปไสก็ไปฮ้องใส่เขาแล้วเขาก็บ่ติดเด็กน้อย
แม่นแหละพี่น้องเอ้ยพ่อแม่นี่สำคัญเนาะกับการเลี้ยงลูก
โดย
ถ้าว่าเราสอนอันลูกได้สอนน้องได้แต่ยังน้อยก็ได้แต่ยังน้อยได้ล่ะเอ้ย
โดย
คือเจ้าสอนน้องเจ้านี่แหละเนาะฝนเนาะ
โดย
ตัวอย่างน้องฝนเพิ่นว่าตื่นมาแม่ย่าต้องสอน เอื้อยต้องสอน
โดย
ถ้าว่าบัดนี้เราเฮ็ดพ่อแม่เฮ็ดให้อัน ลูกเห็นเนาะในทางที่มันบ่ดีก็สิเอาเฮ็ดแนวพี่น้อง
โดย
เพราะว่าผู้เป็นพ่อเป็นแม่ต้องเป็นบทเรียน
โดย
เป็นคนที่ว่าสิสอนให้ลูกเนาะในทางที่ว่ามันดี
โดย
หั้นแหละ ถ้าว่าหลีกเลี่ยงได้ก็บ่อยากให้เข้าไปพัวพันพู้นแหละน้องเอ้ย
ดีๆล่ะโดย
มันสิเห็นภาพที่ว่ามันบ่งามหั้นนะ
โดย
ภาพที่ว่าอิหยังสูบยาอิหยังให้ลูกเห็นสมปิหั้นนะ
โดย
มันเป็นภาพที่ว่าบ่งามเนาะ
กับอีกอย่างก็มันเป็นความรุนแรงแหน่
กินน้ำก่อน
มันอยากน้ำ
กินโลดลูก
แบบว่าอั่น พ่อหั้นนะแต่กี้ก็ติดเหล้าอีก ติดเหล้าแล้วแบบ เมามาแล้วมักเอามีดแทงประตูนะ ประตูก็เป็นแบบนี้แหละ แทงให้เด็กน้อยเห็นมีดแหลมๆนะ เขาเห็นแล้วเขาก็ย้านเลย
โดยโดย
ทั้งนางมุกทั้งน้ำฝนเขาเห็นเขาก็มาซอดในหลังเอื้อยนี่แหละ
โดย
เขาก็ บ่ติดเลยนะ เขาบ่เอ่ยเลยถึงพ่อกับแม่นะ
เมามาแล้วเอามีดแทงพาแทงหยังให้ลูกเห็น
โดย น้องมุกน้องฝนก็ย้านเลยบ่ติดเลยนะบ่อยากใกล้บ่อยากว่านะ
โดย บ่ลิ้นมีดเด้อลูกเด้อนำเห็นในกล้องบ่าวเด้อป้าไว้ก่อนลูก นางงามๆปิ้นมาเบิ่งป้าลุงพี่ในกล้องพี่
มาเล่น
เด้อีหล่าออกคนเมกาผู้ใดนี่ ออกโทรทัศน์ผู้ใด
โดย
เฮ็ดงามๆเด้อ ปิ้นมาหาบ่าวพี่บัดนี้ ย้านบ่ลูกย้านพ่อกับแม่
โดย
แพงแม่ย่ากับเอื้อนางบ่สุด
แพ้
<laughs>
<laughs> เจ้าต้องเป็นคนฮู้เด้อ
โดย
ต้องสู้อะไรพี่น้องเอ้ย
โดย
เพิ่นเห็นแบบพี่แล้วเพิ่นลาบเนาะเด็กน้อยเนาะ
แม่นหลาบแล้วก็บ่อยากเบิ่งบ่อยากเห็นในหูในตาเขานะ เราก็พาน้องออกมา
โดยโดย
มันอันนั้น อยู่กับเขาแฮ่งสิเห็นหลายกว่านี้แฮ่งสิอันนั้นกว่านี้
มันเป็นภาพที่บ่งามได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่แม่นหยังมันสิเป็นปมด้อยในใจส่ำนี้ก็พอแรงแล้วหั้นนะ เป็นปมด้อยในใจของเด็กน้อยเขาใหญ่มาเขาเป็นคนมีความคิดและมันอยากออกแบบ
แม่น
คือเด็กน้อยปัญญาอ่อนหั้นนะ
แม่น
เขามีความคิด เพราะว่าอันนี้ดีแต่เอาออกมาทันแล้วก็ เราเฮ็ดให้เขาแบบ สดใสร่าเริงเราสอนเราบอกเราสอนเขาแล้วเขาก็ บ่คิดหลายบัดนี้เขาก็ติดผู้เราสอนผู้เราอยู่นำเขา
โดย แม่นแหละน้องเอ้ย
โดย เขาก็บ่อยากไปใกล้ไปทัดเลย อยู่แต่เป็นไปได้เขาก็บ่ได้อยากอันนั้น อยากเมือนะบ่ได้มีคนอยากไปใกล้ดอก เขาแฮ่งแล้วแฮ่งเห็นแต่น้อยเท่าใหญ่
โดย เห็นเบิดแม่นบ่ล่ะ
แม่นเห็นเบิดเลย
แม่นเนาะพี่น้องบ่าวพามีอ่านเบิ่งคอมเมนต์ อันให้บ่าวพามีไปแอบดูพ่อน้องนางหน่อยว่าถ่ายคลิปว่าเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยข้อยบ่เฮ็ดแล้วข้อยก็ย้าน
โดย
เนาะจังได๋สิถูกมีดถูกพร้าเขา
โดย
ຫັ້ນແຫຼະ ຄືแม่ตู้อุตมะเพิ่นก็ว่าคันบ่เชื่อแม่ก็ให้ลูกเข้าไปเบิ่งเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยบ่ได้ <laughs> ข้อยก็ย้านคือกันเนาะ
โดย
คันสิไปนี่ก็พาไปบ่
ไปได้อยู่ ได้อยู่เพราะว่า ตอนเพิ่นอันนั้นเพิ่นก็บ่อันนั้นหั้นนะเพิ่นก็บ่โวยวายกับ
บ่แล้วข้อยก็ย้านนะข้อยบ่ไปดีกว่า
โดย
มาหยังว่าบักนี่เนาะพี่น้องเอ้ยแกงมีดใส่ย้านได้ข้อยเนาะอีหล่ะ บ่ไปก็อย่าดีแหละออกมาพี่ก็อยู่ หาบ่อนอยู่
โดย
น้าบ่าวก็สิว่าแนวใดเนาะเรื่องบ่อนอยู่บ่อนเซาพี่น้องเอ้ยหลายท่านก็ คือบ่ให้ไปอยู่อัน บ่อนบ่าวพามีเพิ่นก็ว่าพี่น้องเอ้ยอันนี้คือบ่อนเฮือนเก่าบ่าวพามีพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็น้าบ่าวก็บ่ได้ห่วงดอกอีหล่ะ
โดย
แต่ว่า มันก็เป็นที่ของเขา
โดย
ที่ของเขาแล้วบัดนี้เขาสิเอาคนมาบัดนี้ สิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะก็คืออยู่กับเฮา
โดย
อยู่กับน้าบ่าวบัดนี้ เป็นหั้นเป็นนี่มามันก็สิยากได้บัดนี้น้องเอ้ย
โดย
หั้นแหละเพราะว่าเฮาเป็นคนนำพาเด้พี่น้อง
โดย
อยากให้พี่น้องเข้าใจเนาะ คือบ่อนบ่าวพามีอยู่กับบ่อนเขาปะนางปะบนอยู่น่ะ มันเป็น ที่คนละเจ้าพี่น้องเอ้ย
โดย
คือบ่อนบ่าวพามีน่ะเป็นเจ้าหนึ่ง แต่ถามว่าอัน ย้านคนมาอยู่บ่ตูบน่ะบ่ได้ย้านเนาะพี่น้องก็ แต่ว่าเฮาบ่ฮู้เจ้าของคือน้าบ่าวอยู่หั้นน้าบ่าวก็ลักอยู่น้องเอ้ย
โอ้ โดยโดย
คือเบิ่งในคลิปแหละพี่น้องเพราะว่าบ่ฮู้เจ้าของเขาหั้นนะแม่
โดย
แม่นมันคือของป้าบนบัดนี้ อยู่ส่ำนั้นเขาก็ยืมมืออยู่บ่ฮู้ว่าสิออกมื้อใด
โดย
โดย และบ่ฮู้ว่าสิออกมื้อใดและบัดนี้ ถ้าว่ามีคนใหม่มาก็แนวเป็นที่เขาเนาะเขาก็บ่อยากอันนั้นปานใดแหละพี่น้อง
โดย
เพราะว่าอันนั้นก็หลายเทื่อแล้วได้เขาให้ออกย้ายออกหั้นนะ
โดย
แต่คนมันมาอยู่ส่ำนั้นแล้วก็เพิ่นก็บ่ไล่บัดนี้หั้นนะ
โดย
ก็มีคนมาอยู่เพิ่มก็ เพิ่นก็เว้าปัญหาหนึ่งอีก
โดย
โดย หั้นแหละอ้ายไปหั้นไปนี่อ้ายก็ถามให้อยู่บ่อนอยู่บ่อนนู่นนั่นนี่หั้นนะ
โดย
แต่ก็ ยังบ่มีพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคันสิให้น้องเราไปอยู่ไกลเนาะบ่อนอื่นพี่น้องเอ้ยเขตอื่น
โดย
มันก็ไปหารับจ้างทำงานอยู่แล้ว
มันไปบ่ได้บัดนี้
มันพัดหารับจ้างยาก
มันมีแต่ผู้หญิงอยู่
มีแต่ผู้หญิงแหน่คันไปไกลหั้นไกลนี่แบบเป็นหยังหั้นมานี่แล้วก็มันก็ยากอันนี้หั้นนะ
แม่น
รถรางก็บ่มีหนึ่งมาก็ได้
แม่นแหละล่ะอันนี้เข้าใจดีพี่น้อง
โดย
ถามว่าบ่อนอื่นเขตอื่นนี่ได้บ่แต่ว่ามันยากบ่อนหากินเนาะ
โดย
มันรับจ้างทำงาน
นั่งดีๆแล้วเฮ็ดดีๆเฮ็ด
คือน้องผัด รับจ้าง ຮັບຈ້າງທຳງານໄປຫາອັນ ຖ້າວ່າຮັບຈ້າງໄປເປັນເດືອນກໍບໍ່ໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ຄືຊິໄປປະອັນຍ່າປະນ້ອງກໍຄືບໍ່ຕ່າງຫຍັງກັບຂ້ອຍຕອນນີ້ນະ. ຂ້ອຍກໍໄປປະຄອບຄົວບໍ່ໄດ້.
ໂດຍ.
ໄປແລ້ວຕ້ອງມາແລ້ວໄດ້ຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ໄປຕ້ອງມາ ຫຼືວ່າເຮັດ ມີເປັນຫຼັກເປັນແຫຼ່ງເນາະ ປູກຜັກຂາຍບໍ່ ມີນ້ຳມີໃນຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ເຮັດໃນເຮືອນໃນຊານນີ້ນະໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າຖ້າໄປເມືອງໄທ ແມ່ກັບຜູ້ເພິ່ນປົດໜີ້ໃຫ້ເຈົ້າຕອນນັ້ນ ເພິ່ນກະຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນກະຫ້າມວ່າເຈົ້າໄປເມືອງໄທຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນອີ່ຕົນຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນກໍເລີຍໃຫ້ອ້າຍປົດໜີ້ໃຫ້ຊ່ວງນັ້ນຫັ້ນເດ້.
ໂດຍ.
ຊິວ່າແນວໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຢາກໃຫ້ພິຈາລະນາເບິ່ງນຳກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ຜູ້ທີ່ວ່າດ້ອຍໂອກາດພີ່ນ້ອງ ເຮົາຄວນສະໜັບສະໜູນໃຫ້ນ້ອງມີຢູ່ມີກິນ. ຢາກນອນບໍ່ອີ່ຫຼ້າ?
ເມື່ອຍ ໄດ້ໄປແລ້ວກໍເກັບເຄື່ອງເກັບຂອງຊ່ອຍເອື້ອຍ. ມັນກໍເມື່ອຍ ເມື່ອຍຍ່າງ.
5 ບໍ່ 5 ປີບໍ່?
5 ປີ 6 ປີ.
6 ປີ ນ້ອຍເນາະ.
ເອື້ອຍຫາ 7 ປີ.
ອີກສອງສາມມື້ເດີ ຊິພາໄປຖ່າຍ MV ເດີ.
ໂດຍ.
ຊີວິດພາມີເດີພີ່ນ້ອງເດີ ນ້ອງລາຕີຕອນນ້ອຍ. <laughs> ເຮັດໄດ້ຢູ່ບໍ່? ກະວ່າເຮັດໄດ້ຢູ່ບໍ່? ເກັບຖ່ານນີ້ຊື່ໆໄດ້ອີ່ຫຼ້າ.
ເຮັດບໍ່ໄດ້.
ເອົ້າ
ໂອ້ ເກັບຖ່ານທີ່ເກັບບໍ່ໄດ້.
ໄດ້ແລ້ວວ່າ ເຄີຍບອກເຈົ້າເກັບໄມ້ເກັບຫຍັງຫັ້ນເດ.
ຄືເຈົ້າເກັບໄມ້ເຈົ້າກໍຍັງເຮັດເປັນແບບນັ້ນແຫຼະ. ນ້າບ່າວຊິບອກດອກ ຍິນບໍ່?
ໂດຍ.
ນ້າບ່າວກໍຊິເອົາເງິນໃຫ້ ຈະສະແດງໃຫ້ ຍິນບໍ່?
ໂດຍ.
ເຫັນເພິ່ນມີແວວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແລ້ວກໍເວົ້າເກັ່ງ ຄືນ້ອງຂ້ອຍແຕ່ຍັງນ້ອຍເລີຍໄດ໋ເຈົ້າ. <laughs> ມີຂີ້ແມງວັນໃນຕາພີ່ນ້ອງ ຄົນບຸນແຫຼະເພິ່ນວ່ານີ້ ດຸຊ້ຳເນາະ ເຮັດວຽກເຮັດງານຊ່ອຍເອື້ອຍ.
ໂດຍ.
ຊັ້ນກໍສູ້ໆເດີຫຼ້າເດີ ຈັ່ງໃດກະ ພໍດີບ່າວກະອັນຊິອັນ ດຽວຫາອັນເງິນໃຫ້ນ້ອງພົນເພິ່ນຊື້ຂະໜົມກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະເທີນເວົ້ານຳເພິ່ນແຫຼະ. ໂດຍເນາະ ນ້າບ່າວກະຊິເອົາເງິນໄວ້ໃຫ້ຊື້ຂະໜົມໄດ້ຫຼ້າເດີ.
ໂດຍ.
ອີ່ຕົນເຈົ້າ.
ໂດຍ.
ຢາກສະໜັບສະໜູນແລະ ອ້າຍກໍມີບໍ່ຫຼາຍ ແຕ່ວ່າຢາກໃຫ້.
ໂດຍ.
ໂດຍ ອີ່ຫຼ້າ.
ຂອບໃຈ.
ໂດຍ ເອົາໄປຊື້ຂະໜົມກິນເດີ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍບາບເດັກນ້ອຍ ຊື້ຂະໜົມກິນຫຼາຍໆມື້ຢູ່ດອກນີ້ເນາະ.
<laughs>
ເອື້ອຍນາງພາໄປຊື້ຢູ່ໃສຫັ້ນລະ?
ພຸ້ນແຫຼະ ບັນໄດບັນທາດພຸ້ນແຫຼະ.
ຍ່າງໄປບໍ?
ແມ່ນ ຂ້ອຍຍ່າງອອກໄປ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຊື້ຂອງຢູ່ຂອງກິນກະມັນມີຮ້ານຜັກນຳໝູ່ຫັ້ນເດ້.
ມັນເປັນຕະຫຼາດແນ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ບັນທາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປະມານຫຼັກໜຶ່ງເນາະ ຍ່າງອອກໄປກັບພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ.
ສູ້ໆເດີຝົນເດີ.
ໂດຍ.
ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້.
ໂດຍ.
ສູ້.
<laughs> โดย ป้าบ่าวກັບເດີບັດນີ້ເດີ ເຂົ້າມາສົ່ງແລ້ວກັບໄດ້ບັດນີ້.
ໂດຍ
ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີເດີລະ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບ່າວພາມີກັບກ່ອນ ກັບໄດ້ແມ່ເອີຍ.
ເອີ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ໂດຍ ຢູ່ດີມີແຮງ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ສູ້ໆ ບໍ່ຕ້ອງທໍ້ເດີ.
ໂດຍ.
ເອີ ສູ້ຕໍ່ໄປ ເຮົາກໍເຂົ້າມາຫາເຈົ້າຢູ່.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ໃຫ້ໄກ່ບໍ່ອັນນີ້ຮະ?
ໃຫ້ໄກ່ ຍຳໃຫ້ໄກ່ ມັນຕົ້ນ ເກັບມັນຕົ້ນນຳມັນ ອັນນີ້ເພິ່ນ ແລ້ວກໍມາຍຳໃຫ້ໄກ່.
ໂດຍ ທີແລກກໍວ່າມື້ແລງຜູ້ໃດຊິເຂົ້າມາ ບັດເຫັນນ້ອງເພິ່ນອັນຍ່າງໄປສົງສານເນາະ ມາສົ່ງກ່ອນວ່າ.
ຍັງບຸນແຮງຢູ່ເນາະ ສາວນາງ.
<laughs>
ຍັງບຸນແຮງຢູ່ ຍັງ
ແມ່ນ ແມ່ນ
ມາສົ່ງ.
ເອົາ ກັບກ່ອນເດີນ້ອງນາງເດີ. ໂດຍ ໂດຍ.
ໃຈຫຼາຍ
ໆ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈາກຄລິບນີ້ ບ່າວພາມີເນາະ ຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດໄລກົດແຊແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຄສຂອງນ້ອງນາງ ສາວນ້ອຍອາຍຸ 17 ປີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສູ້ຊີວິດເນາະ. ມື້ນີ້ໄປຮັບຈ້າງຊັກເຄື່ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູ້ເພິ່ນໄປເຮັດລາເຮັດການ ເພິ່ນບໍ່ມີເວລາຊັກ ກໍເລີຍໄປຮັບຈ້າງລາວວ່າ. ກໍໄກເຕີບໄດ້ ຍ່າງມາກໍປະມານ 3 ຫຼັກ 2-3 ຫຼັກພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດຂອບບຸນຂອບຄຸນເດີເນາະ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີໃຈບຸນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ພິຈາລະນາເບິ່ງເຄສຂອງນ້ອງນາງເນາະ. ຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ແລະພິຈາລະນາເບິ່ງຜູ້ທີ່ວ່າດ້ອຍໂອກາດພີ່ນ້ອງ ຜູ້ທີ່ວ່າຂາດທີ່ເພິ່ງພາອາໄສເນາະ ຂາດພໍ່ຂາດແມ່ ພໍ່ກັບແມ່ຕິດຢາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕິດຢາຕິດເຫຼົ້າໜັກ ແລະກໍຢູ່ບໍ່ໄດ້ຄືລາວວ່າແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຊິເຫັນພາບທີ່ວ່າມັນບໍ່ດີເນາະ ແລະມັນຊິເປັນປົມໄດ້ເດັກນ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ກໍຍັງດີທີ່ວ່ານ້ອງມັນມີຄວາມຄິດຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເນາະ ນ້ອງລາວມີຄວາມຄິດ ຮຸບນ້ອງພາຍ່າອອກມາຢູ່ສວນ. ອັນນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນທີ່ທາງຂອງເຈົ້າຂອງດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົາໃຫ້ອອກຢູ່ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ມີບ່ອນໄປຕອນນີ້ເນາະ ຍັງບໍ່ມີບ່ອນຊິຢູ່ຊິຊົນຊິເຊົາແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຝົນກໍຕົກ ແລ້ວກໍອັນຜູ້ເຝົ້າສວນມັນເພິ່ນກໍຊິມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ຊິມາຢູ່ ແລ້ວນ້ອງນາງກໍຕ້ອງໄດ້ອອກບາດນີ້ເນາະ. ເອົາ ຈາກຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບເດີເນາະ ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ.